เปิดอยู่แผงหนึ่งมีบริการท่านไปดูไปชมกัน
ตอนนี้อยู่ป่าชายเลนศาลพันท้ายนรสิงห์ค่ะ
แต่ส่วนทางด้าน
ป่าชายเลนร่มรื่นมาก
แต่ใต้กองอำนวยการทางด้านวัตถุมงคลนี่ก็มีผลไม้มงคลลุงปึ้ง
มาค่ะเด็กๆ เดินลงสะพานกัน
ช็อปมาเปิดบริการนะคนว้า
โอ้โห
ที่ช็อป ไอ้เจี๊ยบ
น้องแกนค่ะ
ลูกเจี๊ยบ ที่ช็อปลูกเจี๊ยบ เปิดบริการอยู่ตรงนี้ ใครอายุ
ระวังตกนะคะ เจอปูบ้างไหมคะ เจอปูไหมคะลูก
ป้าน้อยเจอปูตาย
เหรอคะ
ใช่ไหมแอม
ไหนเจออะไรครับลูก
แกมาดู
น้องแกนเจออะไรคะ
ปูปูตาย
ปูตายซากปูเหรอคะ ไหนแกนไปดูซากปู
สีมันเปลี่ยนเป็นปูสดปูต้มแล้วน่ะ
อ๋อ มันลอกคราบลูก
อะไรอ
นี่ไง ปูมันลอกคราบ
ก็
เดินเลย
เชิญนะครับ ทางด้านของโคตร หลังราคาหลังใหญ่
นี่เด็กๆมาดูเรือค่ะ
ก็เรียนเชิญได้
เป็นเรือโบราณ
นะฮะ แต่ท่านมีโอกาสที่จะ ได้มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีสร้างทานกันก็
มีน้องหมาตัวหนึ่ง เฝ้าเรือ สวัสดี
ขอเชิญนะครับขอเชิญ
แต่เข้าใกล้เขามากนะลูก
นะ
หน้าเขาไม่จอยนะเผื่อเขาอาจจะโมโหได้
เชิญนะครับ นะ ก็เรียนเชิญได้ อันนี้เป็นเขตประวัติศาสตร์นะครับเขตประวัติศาสตร์ ในตำบลพันท้ายนรสิงห์
อ่า เหนื่อยแล้วนั่งพักกันแล้ว
นะครับ
ได้ของเล่นแล้ว ได้ของเล่นเหรอคะ
ในสโลแกนของจังหวัดสมุทรสาครนี่ก็
น้องแกนได้ของเล่นอะไรคะ ขวดนมเหรอคะ
เมืองประมง ก็อยู่ตำบลละหารทราย
ไหนคะโอ้อันนั้นคืออะไรคะ
เมืองโรงงาน
ลิปสติกโอ้โห
ก็อยู่อำเภอกระทุ่มแบน
ของสเก็ตละครับอะไรครับ
ร้านเกษตร
นั่นคืออะไรครับ
ก็อยู่อำเภอบ้านแพ้ว
ถังขยะ
เขตประวัติศาสตร์ อยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์นี่ เออ
มา มาลูกเดินเลย เดินเลยค่ะ ที่นี่เป็นตลาดค่ะ ตลาดริมคลองพ่อพันท้าย ไปหาของกินกัน บรรยากาศรอบๆตลาดนะคะ เด็กๆเดินเลือกซื้อของกินแล้วก็มานั่ง สเก็ตเห็นปลาไหม แกน ปลาค่ะ เป็นไงคะเด็กๆสนุกไหมคะ เด็กๆพักเติมพลัง สเก็ตอร่อยไหมครับ แกนอร่อยไหม แกนกินไส้อะไรคะน่ะ ขนมปังไส้อะไรคะ บลูเบอร์รี่
วันนี้
ใช่ค่ะ